มามึงไปดูกล้วยราคาสี่ล้านกัน กูว่าพวกมึงน่าจะผ่านตาสำหรับงานศิลปะชิ้นนี้เพราะมันมีคนไปแกะแด็กซ์เว้ย
เพราะว่า
เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังว่าทำไมมันแพงถึงสี่ล้าน แล้วคนที่แด็กซ์ไปต้องใช้ไหม งานนี้ชื่อ Comedian หรือภาษาอิตาลี
หรือ Comedian
เก่งอิตาลีเฉย ศิลปินคนที่ทำอ่ะเขาเป็นคนอิตาลีเว้ยมอริซิโอ
เขาชื่อ
คอสเตลหรือคนไทยเขาจะเรียกบักคัสเตฝรั่งเขาขนานนามว่าคัสเต
หรือ หรือ
banana ที่แปลเป็นไทยว่าบักกล้วยหอมคัสเต หรือทางวงการศิลปะเขายกให้คนนี้เป็นตัวโจ๊กเพราะเขาทำงานกวนๆเยอะมากเว้ย อย่างงานก่อนหน้านี้เขาทำโถขี้ทองคำเว้ย มันคือโถจริงเว้ยมึงเยี่ยวได้จริงถ่ายหนักถ่ายเบาได้จริงชื่องานก็ตรงตัวมากอเมริกาทำงานเสียดสีความกระหายความมั่งคั่งความเหลื่อมล้ำของเศรษฐกิจอเมริกาเลยซึ่งก็ทุนนิยมแหละมึง
ขี้ ชื่อกัน กา ความ ซึ่ง
ซึ่งงานมันสนุกตรงที่คนมันเข้าไปใช้งานได้จริงนี่แหละ
ที่แต่
ซึ่งเป็นกูก็ลังเลนะว่าจะขี้จริงไหมแต่ที่แน่ๆคงอดใจไม่ได้ที่จะขอถ่ายรูป
ไหม
แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่าทำเนียบขาวส่งอีเมลหาหอศิลป์อยากเช่ารูปของแวนโกะขอยืมแหละ
อยาก
เอาไปตั้งในห้องสตรีหมายเลขหนึ่งหรือเมียเขาแหละโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นทาสเมียเหมือนกันนะเนี่ย แต่หอศิลป์ก็ตอบปฏิเสธเว้ย และถามกลับไปว่าเป็นโถขี้ทองคำได้ไหมแต่ก็ไม่มีเรื่องต่อจากนั้นนะ
ไหม
แต่งานนี้แม่งเข้ากับเขาเลยเว้ย เพนท์เฮาส์โดนัลด์ทรัมป์ราคาร้อยล้านเหรียญ เฟอร์นิเจอร์และของแต่งเป็นทองคำแต่แม่งขาดตรงโถส้วมไม่ใช่ทองคำเนี่ยถ้ากูเป็นทรัมป์กูก็แอบเจ็บใจนิดหน่อย
ถ้า
แล้วก็กลับมาที่งานกล้วยคือศิลปินอ่ะเขาอยากทำแล้วก็ลองทำด้วยวัสดุอื่นแล้ว
ครั้ง กล้วยเว้ย
แต่ทำยังไงก็ไม่เหมือนกล้วยไงมันก็คือกล้วยเว้ยเขาทำกล้วยอ่ะเพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของตลาดการค้าโลกเว้ย
เพราะเหมือนเว้ย ที่
และภาพจำของกล้วยอ่ะมันเป็นอุปกรณ์สร้างความตลกขบขันที่มึงมักจะเห็นทั่วไปในหนังตลก ลื่นล้มเปลือก แล้วพองานชิ้นนี้ออกไปอ่ะคนมันก็ฮือฮาไม่ใช่แค่ประเทศเราที่ต่างชาติเขาก็ฮือฮาเหมือนกัน
ฮานะ ต่างฮา
แล้วมันก็กลายเป็นมีมไปในที่สุดเป็นมีมตรงราคาเนี่ยแหละเว้ย
มัน
ตอนกูทำ research อ่ะเขาทำออกมาสามชุดเว้ยงานชิ้นเนี้ยขายไปแล้วสองในสามชุดราคาประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเหรียญ แล้ววัสดุของมันนะมีแค่เทปกาวในห้างสรรพสินค้า และกล้วยในร้านสะดวกซื้อและจะเกิดอะไรขึ้น
และเลย
ถ้าเกิดมีคนเดินมาแกะกล้วยราคาสี่ล้านแด็ก
ไอหมอเนี่ยที่แกะแด็กซ์และเบรนมาบอกว่ากูหิว
ชื่อเดวิดเดทูน่าเป็นศิลปินเหมือนกันสาย performance art และถ้าถามว่าจะเก็บตังค์ไหมถ้าเกิดมันไปแกะแด็กคือไม่โดนมึง
และ
หอศิลป์แม่งมีสต็อกไว้แล้วกล้วยก็ไปซื้อได้ตามร้านสะดวกเพราะมันคือกล้วยจริง
กล้วย ซื้อ
เวลาจัดแสดงมันก็ต้องมีเหี่ยวบ้าง แล้วก็ต้องหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาอยู่ดี เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้ว่าอะไรไอ้หมอและถ้าถามว่าถ้าเกิดกลัวกล้วยแปะผนังแล้วจะขายได้ราคานี้ไหมไม่มีทางมึง
และนี่ ไม่
เพราะมันต้องมีใบรับรองของศิลปินด้วยในการที่มึงจะเอากล้วยมาเปลี่ยนหรือเอากล้วยมาแสดงในหอศิลป์ก็คือขายความคิดแหละมึง
ศิลป์นะ
คนที่ซื้อเขาก็ซื้อความคิดและงานศิลป์พวกนี้คือตรงสายที่กูเรียนเลยเว้ย
เว้ย
กูเรียนศิลปะร่วมสมัยอะไรที่มันเป็นตลกร้ายเสียเสียแบบนี้คนยิ่งชอบ
อะไร
และงานศิลป์ส่วนใหญ่ที่มันแพงมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนทำเนี่ยแหละเว้ย ส่วนนายทุนหรือหอศิลป์เขาก็เลือกที่จะลงทุนกับที่เขามองว่ามันเป็นกำไรเพราะงานศิลปะเป็นการลงทุนเดียวที่ไม่มีราคากลางหรือราคาตลาดเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเว้ย
น่ะ คน เขา นะเว้ย และเดี๋ยว
thank you อ่ะ